เอาละฮะก็กลับสวัสดีกันด้วยนะฮะผม วันนี้ก็อยู่กับมิกกี้เช่นเคยนะครับผมใน Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกมังกร EP ที่ 18 นะครับ วันนี้เพื่อนๆขอมานะครับว่าจะให้ผมอัพมังกรให้ตัวใหญ่อะผมคิดว่า มังกร เลเวล 5 หรือ stage 5 มันใหญ่เกิน บ้านผมคงรับไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามันจะใหญ่จนบ้านพังนะ ก็คิดว่าจะเอาแค่ stage 3นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กินแบบหยุดการเติบโต เพราะมันจะใหญ่เกินหรือไม่ก็อีกตัวหนึ่ง stage 4หรือ stage 5แต่ก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะฮะ แล้วก็นี้จะมาอัพให้มันใหญ่นะครับผมตัวโตขึ้นบินได้นะครับตอนนี้ มันก็เห็นไหม สามารถจับขึ้นบ่าได้นะฮะ ชุบแต่ถ้าใหญ่กว่านี้น่าจะไม่ได้ เราสามารถขี่ได้ โอเคเราก็จะ ปล่อยปื๊ดกับเปียกไว้ก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมอัพมังกรให้ตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคนละ1ไลค์นะครับก่อนที่จะไปรับชมกันเลย โอเคกดให้ผมหน่อยนะครับเพื่อให้คลิปผม สู่สาธารณะนะครับผมโย่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอเค ถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วไปรับชมกันเลย ว้าว นี่ไงผมก็ได้ครับอาหาร dragon meal มา30อันแล้วก็เชือกจูง โอเคเดี๋ยวผมจะไปลงไปข้างล่างก่อนนะฮะ ผมก็ได้ครับธนูด้วยเนี่ย ใช้ dragon bone นะฮะ ก่อนอื่นเลยเราจะไปนอนกันก่อนนะฮะโอ้ชอบหารูไม่เจอทุกทีเลย เฮ้ยรูดี้ พ่อไปนอนก่อนล่ะ ชวบ โอ้สวัสดีตอนเช้า morning morning รูดี้ เดี๋ยวเราจะไปเอา dragon horn ซับ dragon fruit dragon horn อยู่ไหนโอเค ไปรับชมกันเลย วันนี้แหละเราจะขี่มังกรเพื่อสำรวจ เราจะทำให้เปียกนะครับผมส่วนปื๊ดก็ปล่อยให้มันตัวเล็กไปก่อนมา เปียกกับปื๊ด ขึ้นไปบนดาดฟ้ากันดีกว่าลูก ได้เลยครับพ่อ นะวันนี้พ่อจะอัพเลเวลให้ลูกนะ 3 1 2 1 3 โอเคลูกขี่ได้ยังเนี่ย โอ้จับขึ้นบ่าไม่ได้นะเนี่ยเสียดายจัง 1 2 3จะพอไหมเนี่ย ยังขี่ไม่ได้นะ1 2 3โอเค โหโตๆกันแล้วเนี่ย เฮ้ย3คนละ3อันนะ1 2 3โอเค อย่าซ้อนกันดิลูก 1 2 3โอเคยังขี่ไม่ได้นะ โอ้ ตัวใหญ่กันแล้วเนี่ยจะซ้อนกันทำไมวะเนี่ยออกไป วันนี้ผมไม่ยอมนะครับผมจะทำให้เบิร์ดกับเปียกบินได้ เขายังไม่เคยบินเลยสักครั้งนะฮะ โตได้แล้วพ่อขี้เกียจเลี้ยงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็ก ดราก้อนมิวดราก้อนมิว อ้าวครับ ดราก้อนมิวเราจะคราฟกี่อันดี โอ้โหเนี่ยมังกรยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเสียงคำรามหนวกหูมากๆเลยนะฮะ เหมือนกันเลยครับเหมือนหมากับแมวครับตัวเล็กๆแม่งน่าเอ็นดูพอโตขึ้นมาแม่งไม่ค่อยน่าเอ็นดูแล้ว พอดีว่าเนื้อเราหมดนะฮะ เมื่อกี้เราค้าไปซะเยอะเลย ครับจนตัวเองไม่มีอะไรกินเลยนะ เราต้องไปขยายฟาร์มสัตว์ด้วย อ้าวมันผิดตรงไหนวะเนี่ย เนื้อไม่พอ เราจะ มาขยายความสัตว์ด้วย โชว์แว็บ แปลงผักเราต้องขยายด้วยนะฮะวันนี้ หลังจากเราอัพมังกรไซโตแล้ว อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม ใจไหมเจ้าแกะ ไหนใครอยากกินมั่งเยอะๆๆกวาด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 เอาเว้ย เอาไปเอาไปทั่วถึงไม่มั่วแต่ทั่วถึง เฮ้ยพวกไอ้กล้ากินมั่งดิมาเน็ตอ่ะได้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 เอาจะออกมาทำไมเนี่ย ได้เจ้าไก่ได้โอเคข้ารอมานานแล้ว เอาไปขอบใจมากเจ้า โอ้ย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 ขอบใจมากเจ้ามนุษย์ แม่งเอ้ย รีบปิดรีบปิดไม่ได้ไม่ได้ เจ้าวัวนี่ มานี่ไอ้หนู โอเคเราก็จะสังหารสักตัวหนึ่งนะ ไก่ย่างซะ อ้าว ไม่อะ โอ้ มันตีแบบติดคีริโค เข้าไก่ ขอหน่อยนะเอาลูกไก่เฉย หนึ่งตัวนะ โอเค เรา จะไปหาอาหารด้านนอกกันนะฮะ ผมก็ขอตัดไปด้านนอกก่อนเลยนะฮะเพื่อทำดราก้อนมิลเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมโชว์เว็บ โอเคนะครับผมก็ได้ไปครับเพิ่มมาแล้วนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลา เราก็จะโอ้มันจะสอนทำไมเนี่ยเปียกกับปีด ทุย เหี้ยเอ้ยเรียกยากจริงเว้ยปืดกับเปียกออกหน่อย มันจะใส่ตัวไหน โอเค ยังขี่ไม่ได้นะทุกคน เย้ โอ้โหจะหมดแล้วเนี่ย มันจะซ้อนกันทำไมรักกันอะไรตอนนี้เนี่ย เปียกปืนมันจะซ้อนทำไมนักหนาวะเนี่ย ไปเลยแม่ง ต้องอย่างนั้น ไหนไหน ปีกกล้าบินกันหรือยังเนี่ย โตป่านนี้แล้ว ต้องไปหาอันเองได้นะ ยังครับพ่อ งั้นพ่อให้ใหญ่กว่านี้นะ โอ้ยังบินไม่ได้เลยไม่กล้าบินกันเลย โอ้ว้าว งั้นให้เปียกก่อนนะสามอันนี้ โอ้ เปียก เกิน โอ้โห ไอ้เปียก
ไอ้สัส
มานี่มานี่มานี่เลยมา มานี่ มานี่เลย แม่งลงไปข้างล่างเลยไป โอ้ตามพ่อมา ลงมา อ้าว ปะโถเปียกเชือกมันขาด โอ้แม่งเอ้ยข้างบน เกินต้องซ่อมอีกแล้ว เออ บินได้แล้วนี่ ลงมา เปียกกับปืด อยู่นั่นแหละไม่ต้องลงมาแล้ว อย่าไปไกลบ้านล่ะ เราจะไปเอาหินมาซ่อมบ้านก่อนนะฮะ แม่งเอ้ยเปียก เปียกเสือกทำบ้านพังแล้วนะครับทุกคน ปะโถบอกแล้วนี่ผมไม่อยากอัพมังกรให้เป็น stage ใหญ่ๆเพราะอะไรล่ะเพราะงี้แหละเพื่อนๆเข้าใจผมหรือยัง นะปื๊ดนะ ใช่ครับพ่อพี่เปียกมันโตแล้ว มันพังบ้านอีกบ้านนี้อยู่ตั้งแต่เล็กนะ ซ่อมก่อนนะฮะทุกคน ส่วนเปียกเดี๋ยวเอามันลงมาก่อน โอเค พ่อไปนอนก่อนนะเปิด โอ้ยตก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  โอเค ตรงนี้เราค่อยมาแก้ทีหลังนะฮะ ปล่อยให้เปียกมันโตนะครับผม เราก็ไปนอนก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าเปียกปื๊ด เดี๋ยวผมจะให้เปียกกับปื๊ดอยู่ข้างล่างนะ ต้องพามันไปข้างล่างแล้วล่ะ โอ้โห บินกันทั้งสองตัวเลยเนี่ย เปียกกับปื๊ดลงมา มันไปลงอะไรในทะเลเนาะ ลงมาลงมาลูก โอ้ไปทำไมตรงนู้นเนาะ โอ้ขยับไปไกลขึ้นเลยนะ ดูปื้ดดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมก็อัพเจ้าเปียกให้มันโตแล้วนะครับผม พอที่จะขี่ได้แล้ว เฮ้ย มันกวาดมานะครับผม เพื่อนๆ เราจะขี่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม เจ้าเปียก โย่ ผมลองพาเปียกไปเว้นหน่อยนะครับ เจ้าเปียกบิน แต่เอฟเฟกต์การนั่งมันลอยๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ไปเลย เท่จังเลยเนี่ย โอเคเปียก เดี๋ยวเราจะพาเปียก เอ้ย ตกตกตก เปียก มารับพ่อหน่อยลูก โอ้ แม่งเอ้ย กดผิดเมื่อกี้ผมกดลงจากมังกรนะฮะ ลงพื้นดิลูก มาลูกลงตรงนั้นแหละชุบ โอเค ผมจะลองเทสลมหายใจมังกรให้เพื่อนๆดูนะฮะ นี่ไง เฮ้ยโอ้โหมันลดลงไม่ได้ เปียก โชว์ให้เด็กมันดูนี่ โชว์ให้เด็กมันดูดิต้องอย่างนั้นเพื่อน ว่าใครเหนือกว่า อย่างนั้นเปียก สวยเอาไปกิน โอ้โหกินเยอะแฮะเปียก กัดมันเปียก กัดมันเปียก พ่นไฟพ่นสายฟ้าลูก สวย ตายซะเจ้าวัว จ้า มันมืดมืด ผมว่า ขี่มังกรมันก็ยังบั๊กอยู่นะฮะ โอเคจะบินไปสำรวจรอบๆนะครับผม พาเปียกไปเว้นนะฮะ มุมเปลี่ยนมุมมองก่อนนะ ย่อเปียก โอ้ดูดิบัก เพื่อนบักดิ มีอยู่2ตัวนะ โอเคครับกับ EP นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม EP ต่อไปผมจะทำอะไรเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ลาไปกับเปียกนะครับผม พรุ่งนี้เราจะขี่เปียกไปผจญภัยกัน โอเค เดี๋ยวจะไปกลับบ้านก่อนนะฮะ โอเค เปียกส่งพ่อ ข้างล่างหน่อยดิ โอเคโอ้โหบ้านไปหมด ไอ้เปียก โอ
ไอ้สัส้
ย ทำลายหมู่บ้านทำไมเนี่ยโอเค bye bye จะเอาเหรอ